มาค่ะข้ามฝั่งกันมาบ้าง พูดถึงเรื่องละครละครกันบ้างนะคะสำหรับศึกละครเย็นค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ สาม ช่องยักษ์ใหญ่นะโหฟาดฟันกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชจริง
อืม
ๆ ค่ะ บางเรื่องก็กำลังสนุกเข้มข้นกำลังอยู่ในช่วงพีคบางเรื่องเนี่ยคือใกล้และใกล้จะลาจอแล้วนะคะ ส่วนเรตติ้งค่ะทุกคนค่ะโหทุกคนก็เฝ้ารอกันเนาะแต่นี้เป็นเรตติ้งของเมื่อวันอังคารนะคะ
อืม
เรื่องไหนจะได้ไปเท่าไหร่กันบ้างอ่ะมาดูพร้อมๆกันค่ะทุกคน เริ่มจากวิกสามพระรามสี่ค่ะ กับอ้อมฟ้าโอบดิน เรื่องนี้นะคะเป็นการโคจรมาพบกันนะคะของคุณบัวนรินทิพย์แล้วก็เพื่อนคณินค่ะ เรื่องนี้นี่ต้องบอกว่าเรตติ้งเนี่ยกำลังขึ้นนะจ๊ะ
ค่ะ
เรตติ้งณ now เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ นี่เลยนะคะ ส่วนด้านวิกหมอชิตค่ะ คุ้งเสน่หานำแสดงโดยลูกรักของช่องนะคะ อย่างน้องชิงชิงคาริถาค่ะ แล้วก็พระเอกหนุ่มคมเข้มคนนี้น้องบิวณัฐพลนะคะเรตติ้งเนี่ยจริงๆต้องบอกเรื่องนี้ยืนแบบ สาม มาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใน อี พี ล่าสุดเนี่ยก็คว้าเรตติ้งไปที่ สามจุดแปด โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะสำหรับกู้ภัยหัวใจสู้ การขึ้นแท่นนางเอกครั้งแรกนะคะ ของน้องเบสรักวนี ประกบคู่กับคนของหัวใจเอออย่างพี่ตรงตรงกฤษกรค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าณนาวเนี่ยเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายและใกล้จะลาจอแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่ายังคงรักษาความปัง ยังคงรักษาแชมป์ละครเย็นไว้ได้นะคะเรตติ้งเนี่ยที่ได้ไปก็คือ สี่จุดแปด ซึ่งจะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาเคยทำ new high แตะเลขห้ากันมาแล้ว ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
อืม
งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นการรอเชียร์การรอดูบทสรุปของเรื่องนี้นะคะว่าความสนุกเนี่ยจะแตะไปถึงขั้นไหนเพราะฉะนั้นนะทุกคนค่ะหนึ่งทุ่มตรงเออเจอกันได้นะ
อืม
ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้าเรตติ้งพุ่งไปห้าไปหกมากกว่านี้ เขาจะไปฉลองอะไรกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เอ อ ไปฉลองความสำเร็จอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะคะ นี่บอกเลยว่าการเป็นแชมป์เนี่ยว่ายากแล้วนะ แต่การรักษาแชมป์ยากกว่า แต่น้องทั้งคู่ทำได้อ่ะปรบมือ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามความสนุกกันนะคะ
ใช่ค่ะ